สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกคน วันนี้แม่เมย์อยากมาคุยเรื่องหนึ่งที่คุณแม่หลังคลอดแทบทุกคนต้องเจอ นั่นก็คืออาการคัดเต้าค่ะ หลังคลอดไม่กี่วัน ร่างกายของเราจะเริ่มผลิตน้ำนมเต็มที่ เต้านมบางครั้งจะบวมแข็ง รู้สึกตึง เจ็บ และน้ำนมก็ไม่ไหลง่ายๆ หัวนมอัดแบนจนลูกจับเต้าได้ยาก อาการแบบนี้เราเรียกว่าเต้านมคัด สาเหตุก็มักจะมาจากร่างกายผลิตน้ำนมมากกว่าที่ลูกดูดออกไป เช่น ลูกยังไม่ติดเต้า ดูดไม่ถูกตำแหน่ง พลาดมื้อบ่อย หรือบางบ้านให้นมตามเวลาแทนที่จะให้นมตามความต้องการของลูก บางครั้งก็เกิดจากการปั๊มบ่อยเกินไป หรือการให้นมขวดค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีบรรเทาอาการคัดเต้ากันนะคะ วิธีแรก ให้นมบ่อย และให้นมตามความต้องการ วิธีนี้ดีที่สุดเลยค่ะ พยายามให้ลูกดูดตรงจากเต้าอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ 8 ครั้งขึ้นไป และทุกครั้งที่เห็นสัญญาณว่าลูกหิว การให้นมบ่อยจะช่วยให้ร่างกายปรับการผลิตให้พอดีกับลูก วิธีที่ 2 ถ้าเต้านมตึงจนลูกจับไม่ได้ ให้บีบหรือปั๊มออกเล็กน้อยก่อนเพื่อให้เต้านิ่ม แต่ไม่ต้องปั๊มจนหมดนะคะ เพราะการระบายมากเกินไปจะกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเพิ่ม ทำให้คัดเต้ามากขึ้น วิธีที่ 3 ลองเปลี่ยนท่าให้นม เช่นท่าอุ้มฟุตบอล หรือท่านอนตะแคง เพื่อให้ระบายได้จากทุกส่วนของเต้านม และอย่าลืมดูว่าปากลูกครอบลานนมถูกต้อง จะช่วยลดการคัดและป้องกันหัวนมแตกได้ค่ะ วิธีที่ 4 ใช้เทคนิคที่เรียกว่า reverse pressure softening ก่อนให้นม ใช้นิ้วกดเบาๆรอบลานนม 1-3 นาที ดันของเหลวกลับเข้าไป วิธีนี้จะช่วยให้หัวนมนิ่มลง ลูกจับเต้าได้ง่ายขึ้น วิธีที่ 5 ประคบร้อนก่อนให้นม และประคบเย็นหลังให้นม วิธีที่ 6 เลือกเสื้อชั้นในที่พอดี กระชับ แต่ไม่รัดจนเกินไป จะช่วยพยุงและลดอาการเจ็บได้ ถ้าปวดมากจริงๆ อาจใช้ยาแก้ปวด เช่น ไอบูโปรเฟน หรือพาราเซตามอล แต่ต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกรนะคะ และอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ ลดความเครียด เพราะสิ่งเหล่านี้ก็มีผลต่อการอักเสบและการอุดตันด้วย สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงคือการนวดแรงๆ เพราะอาจทำให้เนื้อเยื่อบาดเจ็บ และไม่ควรปั๊มจนเต้านมว่าง เพราะจะยิ่งกระตุ้นให้ผลิตน้ำนมมากขึ้นทำให้อาการคัดไม่หายสักที และเมื่อไหร่ที่ควรไปพบแพทย์ หากอาการคัดเต้าไม่ดีขึ้นภายใน 1-2 วัน มีไข้ ปวดเฉพาะข้าง เต้านมแดง หรือลูกรับนมไม่ได้ แบบนี้ต้องรีบไปพบแพทย์ พยาบาลผดุงครรภ์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการให้นมทันที เพื่อป้องกันการติดเชื้อ หรือภาวะเต้านมอักเสบค่ะ สุดท้ายแม่เมย์อยากบอกว่า อาการคัดเต้าเป็นสิ่งที่แม่มือใหม่ส่วนใหญ่ต้องผ่าน มันไม่ได้หมายความว่าน้ำนมไม่พอ หรือเราให้นมไม่ได้ แต่เป็นเพียงช่วงที่ร่างกายกำลังปรับสมดุล ขอให้แม่แม่ใจเย็น ให้นมบ่อย ดูแลตัวเอง และถ้ามีข้อสงสัยอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ แล้วเจอกันใหม่ podcast หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ